ก้มกราบมานัตน้อม วาระจอมวิชาจารย์ นบองค์พระทรงญาณ ชินบุตร ชิโนดม เอกสงฆ์พระนามจันทสโร วิสุทธิสม ทวยเทพมนุษย์พรหม อภิวันทนากัน ท่านหวังวิมุตติพ้น ชนะกรพญามาร มุ่งสุดนฤพาน อธิญาณพระนำชัย พลีชีพถวายสัตย์ มุนีนาถนาเพ็ญใส หยุดนิ่งสนิทในหฤทัยนาไกล